ภัตตาหารมื้อสุดท้ายของพระพุทธเจ้า สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับฟิวกฤษฎา วันนี้นะครับผมนำเรื่องที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะครับมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ก็จะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมที่จะไปฟังเรื่องที่มีประโยชน์และได้สาระไปกันเลยครับ ภัตตาหารมื้อสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะครับที่พระองค์ฉันก่อนที่จะปรินิพพานนะครับ พระพุทธเจ้าทรงจำพรรษานะครับครั้งสุดท้ายที่วัดป่าชายหมู่บ้านนะครับเวรุวคาม ใกล้กรุงไผ่สาลีนะครับแคว้นวัชชี ซึ่งตลอดพรรษานั้นนะครับพระองค์ทรงอาพาธด้วยโรคชรานะครับในช่วงออกพรรษาแล้วนะครับท่านก็เสด็จเดินทางนะครับโดยมุ่งหน้าไปสู่กรุงกุสินารา และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงปลงสังขารที่ปาวาลเจดีย์ซึ่งตอนนั้นก็ท่านก็ได้เสด็จเรื่อยมาจนถึงนครปาวา นครปาวาเป็นนครหลวงอีกแห่งหนึ่งของแคว้นมันละ ซึ่งแคว้นมันละนั้นมีเมืองหลวงอยู่สองแห่ง นครปาวาแห่งนี้ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับ นครปาวาจึงเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าทรงฉันภัตตาหารมื้อสุดท้าย และแห่งที่สองก็คือนครกุสินารา นครกุสินาราเป็นเป้าหมายที่พระองค์จะเสด็จไปปรินิพพาน โอ้คิดดูนะครับ ท่านเดินทางด้วยสองเท้าของท่านเองนะครับว่าท่านเดินไปที่ไหนบ้าง นะครับ โดยไม่มีเครื่องช่วยผ่อนแรงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเป็นเราจะทำได้หรือเปล่านะครับ จนเมื่อมาถึงนครปาวาก็ได้แวะพักที่วัดอัมพวันหรือวัดป่ามะม่วง ของนายจุนทะนะครับ นายจุนทะเขาเป็นบุตรของช่างทอง ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยมาที่นี่แล้วนะครับ ระหว่างพรรษาที่ห้ากับพรรษาที่หก นายจุนทะก็ได้ฟังธรรมในแต่ละครั้งก็ได้แสดงตนเป็นอุบาสกนะครับ เขาว่ากันว่านะครับ เขาว่าพระพุทธเจ้ารูปงามมากนะครับ พูดจาก็ไพเราะน่าฟังมาก ใครที่ได้ฟังก็จะเลื่อมใสศรัทธาต่างๆนานากันไปนะครับ ฟังแล้วก็จะมีจิตศรัทธาในตัวพระพุทธองค์นะครับ เขาว่ากันว่าแบบนี้นะครับ เมื่อนายจุนทะทราบว่าพระพุทธองค์เสด็จมา เขาก็ไปนิมนต์ให้มาฉันภัตตาหารที่บ้านของเขานะครับ อาหารที่นายจุนทะเตรียมไว้ก็คืออาหารคาวหวานนานาชนิดอันประณีต นะที่จะเตรียมไว้ถวายพระพุทธเจ้าและก็คณะสงฆ์ นะครับ แต่มีอาหารชนิดพิเศษเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่าง ชื่อว่าสุกรมัทวะนะครับ ชื่อว่าสุกรมัทวะ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงรับบิณฑบาตเพียงพระองค์เดียว ส่วนที่เหลือนั้นให้เอาไปฝังเสีย ทุกคนคิดดูนะครับว่าตอนนั้นนะครับ ตอนที่พระพุทธองค์กำลัง กำลังจะฉันภัตตาหารนะครับ ฟ้าก็ผ่าฟ้าร้องกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ แล้วสุกรมัทวะคืออะไร ซึ่งเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาตลอดนะครับว่าสุกรมัทวะคืออาหารชนิดใด ถ้าเราพิจารณาตามรูปศัพท์หรือตามตัวอักษร มันจะแปลว่า สุกรอ่อนหรือหมูอ่อน นะครับอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเป็นเห็ดหรือผลไม้หรือหน่อไม้นะครับ เป็นเห็ดหรือหน่อไม้ที่ เอ่อหมูกินเข้าไปหรือว่าหมูชอบกินนะ ซึ่งสุกรมัทวะมันจะเป็นอะไรก็ตาม นะคนทั้งโลกจะว่านายจุนทะฆ่าพระเจ้าหรืออะไรก็ตามแต่นายจุนทะเขาถวายภัตตาหารนี้ด้วยจิตนะศรัทธาแท้นะด้วยจิตศรัทธาแท้ พระอานนท์เคยยืนยันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าภัตตาหารที่ถวายแก่พระองค์มีอานิสงส์มาก นะครับมีอานิสงส์มากสองครั้งก็คือ ครั้งที่หนึ่งคืออาหารที่ถวายก่อนการตรัสรู้สัมโพธิญาณนะของเอ่อนางสุชาดานะครับ ส่วนครั้งที่สองก็จะเป็นครั้งก่อนปรินิพพานนะครั้งก่อนเสด็จปรินิพพานของนายจุนทะ จัดว่าเป็นปัจฉิมนะฮะปัจฉิมภัตนะฮะซึ่งมีอานิสงส์มากที่สุดนะครับ และต่อมาพระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จสู่นิพพานนะครับดับขันปรินิพพาน แปดสิบปีก่อนพุทธศักราชนะครับพระชนมายุแปดสิบพรรษานะครับสิ่งที่เราได้จากที่ผมพูดมานะครับที่ผมเล่ามาข้างต้นนะครับ หากคนที่ทำดีอยู่แล้วนะครับก็ให้ทำดีต่อไปนะครับทำไปเรื่อยๆ ผลบุญนั้นย่อมที่จะส่งผลแก่คุณนะครับ บุคคลหว่านพืชฉันใดย่อมได้รับผลฉันนั้นนะครับแต่ใครที่ยังทะเลสลายอยู่นะครับทำไม่ดีบ้างเถาบ้างนะครับก็ให้ทำความดีนะครับ เพราะว่าคุณไม่รู้นะครับว่าอาหารมื้อสุดท้ายของคุณจะเป็นอะไรนะฮะเป็นอาหารอะไรชนิดไหนนะครับคนไม่รู้นะครับเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้กินด้วยซ้ำนะครับฉะนั้น จงทำความดีเข้าไว้ นะครับ กับผมฟิวกฤษฎาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ